อันนี้ก็หลังจากฝนตกลงมาเด้อท่านผู้ชม เราฝนตกลงมานี่แล้วก็เออบักฮุง บักฮุง บักฮุงกล้วยเฮาบักม่วงเฮาทุเรียนเฮา ก็ได้รับน้ำฝนได้เติมออกซิเจนเข้าไปเนาะ ก็เป็นผลดีพอสมควรนั่นแหละท่านผู้ชม วันว่าบ่ดีเด้ฝนตกมานี่ก็ได้ ตกจนว่าดินเปียกดินซุ่มหมดแหละท่านผู้ชม เออ มันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะ หลังจากฟ้าฝนมันตกมานี่แหละท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นบ่อปลาเฮาบ่อกบบ่อปลาเฮาเนาะท่านผู้ชม เลี้ยงปลาบูเลี้ยงกบ เออเลี้ยงกบเลี้ยงพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ขยายเนาะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็น กล้วยเฮาบักม่วงเอิกลองที่เฮาเอ่อ ปลูกไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นบักทันสามรสเฮาก็ติดดอกติดหน่วยได้เด้อท่านผู้ชมเห็นบ่ เป็นหน่วยใหญ่เลยเด้อนี่ เริ่มติด